รายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 24 มีนาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นวาทธรรม ของปรมาจารย์เว่ยหล่าง วันนี้ก็จะถึงตอนที่ 22 นะครับ ต่อจากคราวที่แล้วตอนที่ 21 ตอนที่ 21 เนี่ย พูดถึง การสนทนาธรรมหรือธรรมสากัจฉาเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะชาหรือเซน ที่พระสังฆนายกเว่ยหล่าง วิสัชนาธรรมกับขันทีชิดกัน ตัวแทนแห่งราชสำนัก จักรพรรดินีปูชิกเทียนนะครับ หรือเช็คทิน และจักรพรรดิจุงจุง ซึ่งก็ได้มีการสนทนา กันมา โดยมีการ กล่าวตอบขันทีชิดกัน เป็นคนถามพระสังฆายกเว่ยหลางนะครับ ยกตัวอย่าง ในการถามตอบก็มี เรื่องราวหลากหลายนะครับ วันนี้ก็จะพูดต่อ ในเรื่องคำถามนะครับ ยกตัวอย่าง ว่าพระสังฆายกกล่าวตอบขันทีว่า ขันทีชิดกันว่า หลักธรรมหรือสาระแห่งธรรมนั้น ไร้ภาวะแห่งความมืดและไร้ภาวะแห่งความสว่าง นั่นก็หมายความว่าหลักธรรมไม่ได้หมายถึงแสงสว่างหรือความมืด เพราะว่าความสว่างและความมืดนั้นอาจสับเปลี่ยนกันหรือแทนที่กันได้ ฉะนั้น การกล่าวว่าแสงสว่างก่อให้เกิดแสงสว่าง ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดจึงเป็นคำพูดที่ผิด ดังนั้นการเปรียบเทียบหลักธรรมกับแสงสว่างและความมืด จึงไม่อาจเปรียบเทียบกันได้ เพราะว่าแสงสว่างมีความจบสิ้นและความสว่าง และความมืดเป็นคู่ตรงกันข้าม ที่เรียกว่าทวิลักษณ์ ตามสมมุติของชาวโลกเท่านั้นจึงนำมาเปรียบเทียบกับหลักธรรมคำสอนไม่ได้ ในวิมลเกียรตินิเทศสูตรกล่าวว่า หลักธรรมนั้นไม่มีข้ออุปมาเพราะไม่ใช่ เป็นคำที่อาจเปรียบเทียบเคียงกันได้ นี่คือพูดไว้ตอนที่แล้วนะครับ ต่อไป พระสังฆะ ต่อไปขันทีชิดกันได้กล่าวโต้แย้ง ต่อพระสังฆวินายกว่าแสงสว่างหมายถึงปัญญาหรือเปรียบเสมือน ปรัชญาและความมืดก็เปรียบเสมือนกิเลส ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ ขจัดหรือทำลายกิเลส ด้วยอำนาจแห่งปัญญาแล้วเขาจะพาตัวให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ หรือพ้นจากวัฏจักรแห่งการเวียนตายเวียนเกิดอันไม่มีเบื้องต้นได้อย่างไร นี่คือคำพูดของ ขันทีชิดกันที่ได้ถามพระ สังฆนายกในทำนองโต้แย้งนะครับ คำตอบของพระสังฆนายกไว้หลาง มีดังต่อไปนี้ กิเลสก็คือโพธิสองอย่างนี้มิอาจแบ่งเป็นสองสิ่ง อีกทั้งสองอย่างนี้เหมือนกันและไม่ต่างกัน การทำลายกิเลสด้วยปัญญาเป็นคำสอนของสำนักสาวกภูมิ และสำนักปัจเจกพุทธภูมิหมายถึงสำนักหินยานหรือเถรวาท ซึ่งสานุศิษย์ของสำนักเหล่านี้ได้ใช้ยานเทียมด้วยแพะ และใช้ยานเทียมด้วยกวาง สำหรับผู้มีญาณเฉียบแหลมและผู้มีปัญญาสูง คำสอนดังกล่าวล้วนแต่ไร้ประโยชน์ทั้งสิ้น ขันทีแห่งสำนัก ฮ่องเต้นามชิดกัน หรือชิกันจิกัง ถามพระสังฆนายกต่อไปว่า ถ้ากันนั้นคำสอนของสำนักมหายานได้แก่อะไร พระสังฆายกตอบว่าในทัศนะของสามัญชน ปัญญาและอวิชชา เป็นของสองสิ่งที่แยกออกจากกัน ส่วนผู้มีปัญญาคือผู้ได้ตระหนักชัด หรือมีความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตโดยตลอดแล้ว ย่อมรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีธรรมชาติเป็นอย่างเดียวกัน ซึ่งธรรมชาติอันเป็นของอย่างเดียวกันก็คือธรรมชาติ อันไม่เป็นของคู่ สิ่งนี้เรียกว่าธรรมชาติที่แท้ พระสังฆนายกไว้หลางอธิบายแก่ขันทีชิดกันข้าราชสำนักต่อไปอีกว่า เกี่ยวกับสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้น ในกรณีของปุถุชนและคนโง่ ก็มี น้อยลง และในกรณีของปราชญ์ผู้รู้แจ้ง ต่อจิตเดิมแท้แล้ว ก็ไม่ได้มีมากขึ้น นั่นก็หมายความว่า ทั้งเวไนยสัตว์ที่มีอวิชชา หรือมีปัญญามืดบอด กับผู้ที่รู้แจ้งต่อจิตเดิมแท้แล้ว ก็มีพุทธภาวะ หรือจิตเป็นพุทธะ อยู่แล้วเช่นเดียวกัน กล่าวสำหรับพุทธภาวะที่มีอยู่ในทุกคนนั้น เป็นสิ่งที่ปราศจากสภาวะและลักษณะใดๆเป็นสิ่งที่ไม่ได้ไหวสะเทือนในสภาพที่มีความวุ่นวาย และไม่ได้สงบนิ่งในสภาพที่มีสมาธิ อีกทั้ง ไม่ใช่เป็นสิ่งถาวรและไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ถาวร ไม่ใช่การไปหรือไม่ใช่การมา ไม่อาจพบได้จากภายนอกและไม่อาจ พบได้จากภายใน ไม่อาจพบได้ในอวกาศและไม่อาจพบได้ นอกอวกาศ ดังนั้น พุทธภาวะของคนโง่และนักปราชญ์หรือกิเลสและโพธิของคนโง่และนักปราชญ์ ก็เป็นสิ่งที่อยู่เหนือความมีอยู่และความไม่มีอยู่ อยู่เหนือสิ่งถาวรและไม่เปลี่ยนแปลง หรือสิ่งที่ไม่ถาวรและเปลี่ยนแปลงก็ไม่ใช่ อยู่เหนือโลกียธรรมและโลกุตตรธรรม สิ่งนี้แหละคือหลักธรรมแห่งนิกายทยานะชาญหรือเซน ที่ว่าด้วยมวลมนุษย์และสรรพสัตว์มีความเป็นพุทธะอยู่แล้ว เมื่อได้ฟังพระสังฆนายกอธิบายถึงพุทธภาวะเช่นนี้ปุจฉาหรือคำถามที่ขันทีชิดกันถามก็คือ การที่ท่านสังฆนายกกล่าวว่า พุทธภาวะเป็นสิ่งที่มีอยู่เหนือความมีอยู่และเป็นสิ่งที่อยู่เหนือความไม่มีอยู่ และหมายถึงการเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ ถ้าเช่นนั้นท่านสังฆนายกจะอ้างว่า มีความแตกต่างกับคำสอนของพวกลัทธิขาดศูนย์ซึ่งเป็นพวกมิจฉาทิฏฐิ หรือพวกเห็นผิดในครั้งพุทธกาลซึ่งสอนอย่างเดียวกันนี้ได้อย่างไร คำตอบจากพระสังฆนายกเว่ยหลางมีดังนี้ ในคำสอนของพวกมิจฉาทิฏฐิ คำว่าไม่มีอยู่ หมายถึงการสิ้นสุดของคำว่ามีอยู่ ส่วนคำว่ามีอยู่ก็ใช้เปรียบเทียบ ในทางตรงกันข้ามกับคำว่าไม่มีอยู่ สิ่งที่เขาหมายถึงความไม่มีอยู่ไม่ใช่หมายถึงการทำลายล้างโดยแท้จริง และสิ่งที่เขาเรียกว่ามีอยู่ก็ไม่ใช่หมายถึงความมีอยู่อย่างแท้จริง ยิ่งกว่านั้นพระสังฆนายกเว่ยหลางยังย้ำอย่างหนักแน่นและจริงจังอีกว่า สิ่งที่ฉัน หมายถึงท่านเว่ยหลางนะครับปรมาจารย์เว่ยหลาง หมายถึงนั้นเหนือความมีอยู่และความไม่มีอยู่ ก็คือโดยเนื้อแท้แล้วย่อมไม่มีอยู่ ในปัจจุบันแต่ในปัจจุบันขณะก็ไม่ได้ถูกทำลายล้างไปนี่แหละ เป็นความแตกต่างกันระหว่างคำสอนของฉันกับคำสอนของพวกมิจฉาทิฏฐิ ถ้าท่านปรารถนาจะทราบถึงประเด็นสำคัญหรือประสงค์ จะรู้แจ้งชัดในสารัตถะ แห่งคำสอนของฉัน เว่ยหลาง ท่านควรสลัดตัวตนของท่าน ให้ปลอดจากความคิดปรุงแต่งทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นความคิดปรุงแต่งว่าดีหรือเลว และขออย่าได้คำนึงในบาปและบุญทั้งหลาย ตลอดถึงอย่าคิดคำนึงถึงความผิดหรือความถูกใดๆอีกด้วย เมื่อนั้นจิตของท่านจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าแจ่มแจ้งและเข้าสู่ภาวะอันบริสุทธิ์สงบและสันติตลอดเวลา ทั้งนี้คุณประโยชน์ที่ได้รับ จากการนี้ก็มีมากมายสุดขนานับ ดุจดังจำนวนเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา เมื่อได้ฟังหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะฌานหรือเซน จากพระสังฆนายกเว่ยหลางดังกล่าว ส่งผลให้ขันทีชิดกัน บรรลุธรรมโดยสมบูรณ์ นั่นก็คือจิตของขันทีชิดกันแจ่มแจ้งสว่างไสว ต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตในทันใด จากนั้นเขากราบนมัสการอำลาพระสังฆนายกกลับสู่ เมืองหลวง และเมื่อเดินทางถึงพระราชวังแล้ว ก็กราบทูลรายงานต่อจักรพรรดิทั้งสองพระองค์ ตามที่พระสังฆนายกเว่ยหลางได้กล่าวทุกประการ จบ ในหัวข้อนะครับ ที่อ่านมา อย่างยืดยาวก็คือ มิอาจรู้แจ้งจิตเดิมแท้ด้วยความคิดนึก นะครับ ต่อไปขึ้นหัวข้อใหม่ ชื่อว่าประกาศเกียรติคุณ ปรมาจารย์ไว้หลัก ในการต่อมาพระมหาจักรพรรดิทั้งสอง หรือฮ่องเต้ทั้งสอง คือ พระจักรพรรดินีปูเช็คเทียนและ จักรพรรดิจุงจุง นั่นเองนะครับ มีพระบรมราชโองการประกาศเกียรติคุณหรือประกาศชมเชย แต่พระสังฆายกไว้หลางให้เพื่อให้ประชาชน ทั้งสอง ทั้งหลายในรัฐศักดินายุคโบราณ ของจีนนะครับทราบโดยทั่วกัน ในสมัยนั้นยังเป็นรัฐศักดินานะครับ นั่นก็คือครั้นถึงวันขึ้น3 ค่ำเดือน 9 ปีเดียวกัน พระมหาจักรพรรดิมีพระราชโองการ ประกาศเกียรติคุณพระสังฆายกเว่ยหลางดังปรากฏในหนังสือสูตรของเว่ยหลาง สำนวนแปลภาษาอังกฤษของพุทธทาสภิกขุส่วนในหมวดที่8 ถึง 10 แปลโดยประวิตรรัตนเรืองศรีซึ่งมีเนื้อหาสาระสำคัญดังต่อไปนี้ ด้วยเหตุ ชราภาพและสุขภาพไม่สมบูรณ์ พระสังฆายกไว้หลางได้ปฏิเสธการนิมนต์ให้เดินทางมายังเมืองหลวง ทั้งนี้ท่านได้ขอสละชีวิต ด้วยการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา เพื่อคุณประโยชน์ ของพวกเรามหาชนท่านเป็นเนื้อนาบุญแห่งชาติโดยแท้จริง ท่านได้ปฏิบัติตามอย่างท่านวิมลเกียรติ ซึ่งอ้างว่ากำลังป่วยและพักฟื้นอยู่ในเมืองไวสาลี เพื่อทำการเผยแผ่หลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานให้กว้างขวางกว้างใหญ่ไพศาล นั่นก็คือการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของสำนักทยานฌานหรือเซนนั่นเอง เฉพาะยิ่งการอธิบายหลักธรรมคำสอนแห่งพุทธศาสนา ว่ามีหนทางเดียวคือความว่าง ที่ไม่ใช่ของคู่ หมายถึงหลักธรรมคำสอนมีสภาวะและลักษณะแห่งความเป็นอนัตตาที่ไร้สภาวะและลักษณะไม่ใช่ เอกภาวะและทวิภาวะ แต่อย่างใดนั่นเองนะครับ จากการถ่ายทอดธรรมของชิดกัน ซึ่งเป็นขันทีผู้ซึ่งได้ รับส่วนแบ่งในความรู้ทางพุทธศาสนาจากพระสังฆนายกไว้หลางข้าพเจ้าทั้งสองจึงได้มีโอกาสเข้าใจถึงหลักธรรม และคำสอนชั้นสูงสุดของพระพุทธศาสนา นี่จะต้องเนื่องมาจากวาสนารวมทั้ง กุศลและรากเหง้าแห่งความดีที่ข้าพเจ้าได้สร้างสม มาแต่ชาติปางก่อน มิฉะนั้นแล้วข้าพเจ้าคงไม่ได้เกิดมา ทันยุคสมัยของพระสังฆนายกเว่ยหลาง ในการน้อมรับสักการะต่อพระคุณของพระสังฆนายกเว่ยหลาง ข้าพเจ้าสุดวิสัยที่จะกล่าวคำใดๆให้ทัดเทียมได้ ฉะนั้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความเคารพอย่างยิ่ง ที่มีต่อพระสังฆนายกข้าพเจ้าทั้งสอง สำนึกในพระคุณ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งสองจึงขอถวายจีวรโลมา และบาทผลึกหรือบาทแก้วมาถวายพระสังฆนายกพร้อมนี้ และโดยคำสั่ง นี้ให้เป็นหน้าที่ และโดยคำสั่งให้เป็นหน้าที่ของข้าหลวงหรือผู้ตรวจราชการแห่งเมืองซิวเจาหรือเสาโจมาเยี่ยมเยือนเอาใจใส่พระสังฆนายกพร้อมด้วยภิกษุสามเณรในอารามป้องกันไม่ให้ผู้ รบกวนด้วยสิ่งใดๆที่จะทำให้สำนักไร้ความสงบ อีกทั้งให้ข้าหลวงแห่งเมืองซิวเจาหรือเสาโจเป็นผู้รับผิดชอบ ปฏิสังขรณ์พระอารามของพระคุณท่านและดัดแปลงบ้านเกิด ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระคุณท่านให้เป็นวิหารหรือวัด โดยใช้ชื่อว่าก๊กอึ้งยี่ หรือ กวกเหยียนหรือกวางเอื้น หมายถึงเนื้อนาบุญแห่งรัฐหรือผู้มีพระคุณแห่งชาติสืบต่อไป ในพระปรมาภิไธยแห่งพระมหาจักรพรรดิ ทั้งสองพระองค์จบ นะครับ ในเรื่อง มิอาจรู้แจ้งจิตเดิมแท้โทษครับเรื่องประกาศเกียรติคุณของปรมาจารย์เว่ยหลางนะครับ ต่อไป หัวข้อใหม่ชื่อว่าหลักธรรมคำสอนเรื่องสภาวธรรมที่แท้แห่งจิต สภาวธรรมที่แท้แห่งจิตนะครับ จากบันทึกการบรรลุหรือความเข้าใจอย่างสมบูรณ์ หรือการเข้าถึงธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ซึ่งก็คือการสำเร็จมรรคผลของพระสังฆนายก เว่ยหลางนั้น ส่งผลให้ในการต่อมาท่านได้ชี้แนะ ให้บรรดาศิษย์ปฏิบัติธรรม ตามท่าน ด้วยการชี้ตรงไปยังสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตหรือจิตเดิมแท้ ขอย้ำว่าสภาวะธรรมแห่งจิตเดิมแท้นี้ เป็นสภาวะเดียวลวดที่มิอาจแบ่งแยกเป็นสองสิ่งหรือเป็นสายสิ่งได้ แต่ปุถุชนกลับเห็นเป็นสองอย่างเช่นเห็นว่าจิตนั้นมีกิเลสและโพธิ หรือมีทั้งปัญญาและอวิชชา ทั้งมีคนโง่และคนฉลาดเป็นต้น อีกทั้งยังบอกกล่าวว่าเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้มีธรรมชาติอย่างเดียวกันนั่นก็หมายความว่าธรรมชาติของจิตเดิมแท้ ล้วนไร้สภาวะและไร้ลักษณะใดๆดังนั้น สรรพสิ่งบนโลกจึงไม่เป็นของคู่หรือทวิลักษณ์และสรรพสิ่งไร้ ลักษณะและ ทวิลักษณ์ และสรรพสิ่งไร้ลักษณะและสภาวะเช่นนี้ รวมทั้ง พระสังฆปนายกเว่ยหลางได้กล่าวสอน สานุศิษย์ว่า ทุกครั้งในการสอนหรือชี้แนะต่อพุทธศาสนิกชนและผู้คนทั่วไป ต้องเป็นหลักธรรมคำสอนที่ไม่เบี่ยงเบนออกจากสภาวะแห่งจิตเดิมแท้ หมายถึงสภาวะ เดิมแท้ของจิต เปรียบเสมือนความว่าง สุญญตาและอนัตตาคือว่างจากลักษณะและสภาวะใดๆนะครับ เหนืออื่นใดผู้ใดจะถามปัญหาใดก็จงตอบ ให้เขา ในลักษณะปฏิเสธ หรือตรงกันข้ามเพื่อที่จะให้เขาเห็นว่าทุกคำถามทุก คำพูดถ้อยคำล้วนแต่เป็นความคิดปรุงแต่ง ที่มนุษย์ได้สมมุติบัญญัติสิ่งคู่เพื่อการสื่อสารระหว่างกัน เพราะฉะนั้น เฉพาะอย่างยิ่ง ต้องชี้แนะให้ชาวพุทธและผู้คนทั่วไปเข้าใจว่า สภาวะและลักษณะของสรรพสิ่งเป็นเพียงการใช้ภาษา ในการเปรียบเทียบเปรียบเปรยเช่นกล่าวว่า จิตเป็นเช่นนั้นหรือไม่ได้เป็น สภาวะหนึ่งใดเป็นต้น ซึ่งคำกล่าวดังกล่าวก็ล้วนแต่เกิดจากการที่จิตคิดปรุงแต่ง เพื่อที่จะอธิบายให้มันเกิดความเข้าใจต่อกัน แท้จริงแล้วจิตก็ไม่ใช่จิตและความคิดปรุงแต่งก็ไม่ใช่ความคิดปรุงแต่งแต่อย่างใดนะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน ว่าตลอด ระยะเวลาอันยาวนาน หรือตลอดอายุไขของพระสังฆนายกเว่ยหลางในการสั่งสอนธรรม ตามแนวทาง นิกายเซนหรือทยานะหรือฌานนั้น ท่านกล่าวสอนแต่เรื่องจิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้เป็นสำคัญ ดังนั้นวันหนึ่งพระสังฆนายก ได้มีประชุมสานุศิษย์ของท่านได้แก่ พระภิกษุฟัดหอยชีชิงฟัดตัดซินวี ชิ ช่วง ฟัดออยชิชิงฟัดตัด ชินวีชิชวงชิตุ้ง ชิชัยชิเต๋า พัดจุนพัดอู และมีผู้อื่นอีกมากมายนะครับและกล่าวกับผู้เป็นศิษย์ ทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายแตกต่างจากศิษย์คนอื่นที่เหลือ เมื่อฉันปรินิพพานเพื่อฉันนิพพานหรือดับขันธ์ไปแล้ว พวกท่านแต่ละคนล้วนแต่สามารถเป็นอาจารย์เผยแผ่หลักธรรมคำสอนแห่งนิกายเซนหรือทยานะ <coughs> หรือฌาน คนละเมืองหรือคนละสถานที่ ฉะนั้นฉันจะให้คำเตือนแก่พวกท่าน ในเรื่องการสั่งสอนหรือในด้านการเทศนาธรรม เพื่อพวกท่านจะได้รักษาธรรมเนียมในการถ่ายทอดและสืบทอด มิให้ผิดไปจากหลักธรรมคำสอนแห่งสำนักเรา ธรรมวิถีประการแรกที่ท่าน ทั้งหลายควรกล่าวถึงก็คือสภาพธรรมสามประการหรือสามหมวด ต่อไป ก็กล่าวถึงธรรมสิ่งที่เป็นคู่คู่ประเภทตรงกันข้าม36คู่ อันเป็นการไหวตัวหรือความคิดปรุงแต่ง ของสภาวะที่แท้แห่งจิต จากนั้นก็สอนวิธีหลีกเลี่ยงความสุดโต่งทั้งสองข้างเช่นในการเข้ามา หรือในการออกไปเป็นต้นเพื่อที่จะเข้าถึง ปฏิปทามรรคาแห่งตามสมมุติ การสอนหรือการแสดงธรรมทุกคราว อย่าหันเหให้ห่างไปจากสภาวะธรรมที่แท้แห่งจิตหรืออย่าเบี่ยงเบนออกไป จากหลักธรรมคำสอนว่าด้วยจิตเดิมแท้ อาทิเมื่อใครถามปัญหาหรือข้อสงสัยหรือเมื่อมีการปุจฉาเรื่องสภาวธรรมใดๆท่านจงตอบเขาในลักษณะคำตรงกันข้าม เพื่อให้เกิดเป็นคำคู่ประเภทตรงกันข้ามเช่น การมาและการไปก็เป็นเหตุเป็นผลหรือเป็นสิ่ง ที่นำมาเปรียบเทียบกันและกันเป็นต้น เมื่อเพิกถอนการอ้างอิงต่อกันและกันของคู่ดังกล่าว ด้วยการเพิกถอนอย่างสิ้นเชิงแล้ว ก็จะทำให้มีแต่ความหมายว่าสรรพสิ่งหรือธรรม ย่อมเป็นสิ่งเดียวล้วนเช่นไม่ใช่การมาไม่ใช่การไปเป็นต้น อีกทั้งพึงชี้ให้เห็นว่าทุกสิ่งบนโลกล้วนแต่เป็นสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่งขึ้นทั้งสิ้น พระสังฆนายกเว่ยหลางกล่าวต่อไปว่าผู้รู้จักวิธีเปรียบเทียบ ในการอธิบายต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ย่อมตระหนักชัดถึงหลักธรรมคำสอนที่นิยมใช้กันแพร่หลาย ในการทำความเข้าใจหรือในการอธิบายถึงสภาวธรรม แห่งสรรพสิ่ง เช่นหลักธรรมคำสอนที่ปรากฏอยู่ทั่วไปในพระสูตรทั้งหลาย ก็ใช้หลักการอธิบายเดียวกัน สรุปว่าการที่ให้ ผู้อธิบายและผู้ฟัง สามารถหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำสุดโต่งทั้งสองขั้ว ในการสื่อสารหรือการใช้ภาษาดังกล่าวนี้ พระสังฆายกเว่ยหลางจึงได้เสนอมรรควิธีเกี่ยวกับการสั่งสอนธรรมในเชิงเปรียบเทียบ ที่แตกต่างกับการเปรียบเทียบระหว่างสิ่งคู่หรือสิ่งที่มีความขัดแย้งตรงกันข้าม ก็เพียง เพื่อปุถุชนคนทั่วไปเข้าใจต่อคำอธิบาย อีกทั้งเพื่อความเข้าใจต่อสัมมาปฏิทามรรค จึงใช้การเปรียบเทียบเป็นหลักในการอธิบายคู่ขัดแย้งที่ตรงกันข้าม ดังกล่าวแล้วนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ ขอ จบไปเพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้ก็ จะได้มาต่อหัวข้อที่ชื่อว่ามรรควิธี ในการถามตอบนะครับ เช่นเดิมนะครับ ท่านที่สงสัยไม่เข้าใจหรืออยากจะสนทนาหรือสอบถาม เกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายเซนหรือฌานทยานะนะครับ ผมยินดีที่จะตอบที่จะสนทนากับท่านนะครับโปรดติดต่อ กับผมหมายเลขโทรศัพท์ 089-126-0689 นะครับและ และ939 02939 7466นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาผมก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในโอกาสในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ